เราจะมารับคำท้านะคะทำ challenge ของพี่หมีกรอบกันนะคะ ทุกๆการฆ่าบอส1ตัวนะคะมิวจะได้ค่าขนมจากพี่หมีกรอบ เป็นจำนวนเงิน 70 บาทนะคะ หรือประมาณ 700 cash point นั่นเองนะคะ ถ้าการ์ดบอสตกทุกใบตั้งแต่ชั้น 5 นี่ได้หลายแสนเลยนะ ขอให้มันได้เถอะนะคะ 70 บาทแรกนะตัวนี้ น้องมิวจะได้หรือเปล่า 70 บาทแรก ถ้าตายตั้งแต่ชั้นนี้ก็ไม่ต้องลงต่อแล้วมิวว่านะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ลูกน้องนะคะ เผื่อแบบ อาจจะมีรุ้นการ์ดบอสหรือเปล่านะคะ สวัสดีทุกๆคนอีกรอบด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะก็ตามหน้าปกของเรานะคะ วันนี้เราจะมารับคำท้านะคะทำ challenge ของพี่หมีกรอบกันนะคะ โดยการที่ เราจะลงรอยชั้นนะคะ แล้วก็ทุกๆการฆ่าบอส1ตัวนะคะมิวจะได้ค่าขนมจากพี่หมีกรอบ เป็นจำนวนเงิน 70 บาทนะคะ หรือประมาณ 700 cash point นั่นเองนะคะ ความยากของการลงดันรอยชั้นก็คือพี่เขาจะให้มิวเลือก ของสวมใส่ของน้องมิวเองเนาะ ได้แค่ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ของที่เหลือเนี่ยจะต้องเอามาจากโอบูบ็อกซึ่งมิวคิดว่า มันคงไม่มีของอะไรที่ใช้งานได้ หรอกนะคะ ในโอบูบ็อกนะคะ นี่คือบอสทั้งหมดค่ะ มีบอสอยู่ทั้งหมด 26 ตัวนะคะ มีบอสอยู่ทั้งหมด 26 ตัวนะคะ ตัวแรกที่เราจะเจอคือแมงทองนะคะ ถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้ 70 บาทนะคะ ตัวที่2คือเมสเทส ถ้าฆ่าได้อีกก็จะได้เงินรางวัลรวม 140 บาทนะคะ ถ้าฆ่าฟิโลนี่ตัวที่3นี่ก็ได้เงินรางวัลรวม 210 บาทนะคะ ค่อนข้างยากนะ แต่คือถ้ามิวผ่านตัวที่ 26 ได้เนี่ย มิวจะได้ 500 บาทจากพี่หมีกรอบนะคะ แล้วก็จะได้ 1,000 บาทจากพี่ทิวเลยนะคะ ใช่ค่ะ ถ้ามิวผ่านบอสตัวสุดท้ายได้ มิวจะได้เงินอีก 1,500 บาทเลยทุกคน สุดยอดนะคะ สู้ๆนะคะ บอกกับตัวเองไว้ค่ะ เงินทั้งนั้นนะคะ จะเป็นการตั้งใจ ลงรอยชั้นที่มากที่สุดเท่าที่เคยลงมาเลยค่ะ เผื่อการ์ดบอสตก <laughs> จะตกไหม ถ้าการ์ดบอสตกทุกใบตั้งแต่ชั้น 5 นี่ได้หลายแสนเลยนะ พี่หมีก็พูดเกินไปนะ ถ้ามันจะ drop มัน drop นานแล้วค่ะ จบง่ายๆเลยน้องมิวชั้น 5 drop การ์ดได้ 20,000 ไปทำไมชั้น 101 ชั้น 5 ก็ได้เงินหมื่นแล้ว <laughs> โอ้โห ขอให้มันได้เถอะนะคะ โอเคทุกคน เป็นกำลังใจมิวด้วยนะคะ ไอ้70 บาทแรกนะคะทุกคน อันนี้คือชั้นแรกนะ บอสตัวแรกนะคะ 70 บาทแรกนะ นับ1นะคะ 70 บาทแรกนะตัวนี้ น้องมิวจะได้หรือเปล่า 70 บาทแรก ถ้าตายตั้งแต่ชั้นนี้ก็ไม่ต้องลงต่อแล้วมิวว่านะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ลูกน้องนะคะ เผื่อแบบ อาจจะมีรุ้น การ์ดบอสหรือเปล่านะคะ โอ้ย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 ต้องระวังแมกนัมเบรกนะชั้นนี้ เรียบร้อย เฮ้ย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 เผื่อแบบอาจจะมีรุ้นการ์ดบอสหรือเปล่า ถ้าการ์ดบอสตกทุกใบตั้งแต่ชั้น5นี่ได้หลายแสนเลยนะ ขอให้มันได้เถอะนะคะ เกมบัก โอเคค่ะ ก็ จักจี้เล่นๆนะคะ ให้เราจักจี้เล่นๆ โอ้ถ้าแบบ แมงทองหล่นนะเนาะปิด stream เลยนะ ได้แมงทองปิด stream เลิกใช่ ไร้ความรู้สึกเลยเหรอ คือมันไม่มีทางจะได้แมงทองเหรอคะ มันยากค่ะ มันยาก มิวลงมาแบบเป็นร้อยครั้งแล้วมั้งแมงทองเนี่ย เออ มันจะจู่ๆจะมา drop วันนี้ มันก็ นะ พูดยาก โอเค ชั้นฟอร์เรนนะคะ ฟอร์เรนนี่ไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะธนูเงินน่าจะเก็บได้นะ เดี๋ยวเรารอเจอบอสเราค่อยกด No Limit นะคะ มันจะได้แบบ No Limit ได้นานๆนะ มิว arrow แค่แสนเดียวเนี่ยโคตรกระจอก <laughs> มิว arrow แค่แสนเดียวเนี่ย หาบอสก่อนนะคะ มันจะอยู่ด้านหน้านี้นะคะ หรือเปล่า เออเหมือนจะอยู่ด้านหน้า โอ้ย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  โอเคค่ะ แล้วก็ No Limit เนาะ F5 โอเค แล้วก็ arrow 1ทีนะ arrow 1ที แล้วก็เอาหมากัดนะคะ โอเค หมากัดได้แล้ว arrow อีกทีนะคะ อุ้ยเกือบตาย โดนอะไรกันครับเนี่ย arrow อีกทีนึง แล้วก็หนี โอเค แล้วก็ arrow อีกทีนึงนะคะ แล้วอู้อู้อู้ อู้ นะใจเย็นน้องมิว มุมนี้อีกละ เกลียดมุมนี้จัง หมากัดนะคะ แล้วก็ arrow arrow จะได้ประมาณ2ทีนะคะ เวลาหมากัดเนาะ อีกที อีกที คือมันไม่มีทางเหรอคะ มันยากค่ะ มันยาก มิวลงมาแบบเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง มันจะจู่ๆจะมา drop วันนี้ มันก็ นะ พูดยาก โอ้ย เฮ้ยมิวเก็บยังมิวเก็บยัง เชี่ย เชี่ย ในที่สุด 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 ความจริงใช่ไหม เฮ้ย ความจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่อยากเชื่อทำตัวไม่ถูกทุกคน ทำไง คือมีทำตัวไม่ถูก มีทำตัวไม่ถูก คือของจริงเราเลย หายเหนื่อย มันจริงใช่ไหมเนี่ย เท่าไหร่คะเนี่ย ราคาเท่าไหร่อ่ะ120,000เหรอคะ เป็นแสนเลยเหรอพี่ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อนี่มันจริงใช่ไหมเนี่ย ตื่น ไปต่อกันครับโอเคค่ะ มันตื่นเต้นอ่ะมิวก็แบบ คือมิวตั้งแต่มิวเล่นมา2 ปีค่ะอันนี้มันเป็น moment ที่น้องมิว รอคอย แล้วมิวก็เชื่อว่าช่องน้องมิวคนดูหลายคนรอคอยค่ะ มิวก็เลยพยายามดื่มด่ำ ความรู้สึกตอนนี้อยู่ค่ะ มิวพยายามดื่มด่ำ ความรู้สึก ตอนการ์ดบอสตกอยู่ค่ะ การจะ drop การ์ดบอสมันอยู่ที่อะไรมิวเคยเถียงกับพี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์บอกว่า มันอยู่ที่การลงบ่อยๆน้องมิว คือการลงบ่อยๆมันก็ใช่ค่ะแต่ มันอยู่ที่ดวงค่ะมิวว่า ดวง 70% ลงบ่อย 30% คือมิวยกให้ดวงเหนือจากการลงบ่อยมิวคิดว่านะคือไม่ใช่ว่าการลงบ่อยไม่เกี่ยวนะแต่แค่คิดว่า ดวงมันจะตกมันก็ตกมิวลงดันเฉพาะเวลามิว stream เลย ช่วงนี้มิวหยุดลงดันไปประมาณ โอ้เดือนหนึ่งค่ะประมาณเดือนหนึ่งนี่มิวเพิ่งกลับมาลงตามคำท้าของพี่หมีกรอบนะคะ เออ แล้วบทมันจะ drop มันก็ drop มาค่ะไม่ได้กดคูณมะละกอด้วย ไม่ได้ใส่ของ drop ยิกเตะ drop อะไรเลย เออนั่นแหละมิวว่าถ้ามันจะ drop มันก็ drop แหละโอเคค่ะ ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามายินดีกับมิวด้วยแล้วก็ สามารถกดถูกใจนะคะสำหรับใครที่ดูย้อนหลังก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้มิวได้นะไว้เจอกันค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแสดงความยินดีนะคะขอบคุณพี่หมีกรอบด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ